สวัสดีครับ ทีมงานอู่ช่างกุ๊กครับเพชรเกษมหกสามครับ วันนี้นะครับมีรถหนึ่งคันนะครับ อาจารย์มาจาก เมืองกาญไซโยกเลยอ่าครับ
ไทโยกเลย
อ่าแจ้งว่าอาการข้างหลังมีเสียงก๊กกักก๊กกักนะครับ แล้วก็ส่ายถูกไหมดูมันโยนโยนถูกไหมครับ ดูมันโยนโยนแปลกๆอ่า นะพอเรายกรถดูนะครับ ก็พบว่า บูทคานหลัง ตอนแรกคิดว่าเป็นที่โช้คอ่าดูโช้คโช้คไม่ได้เป็นไรครับ โช้คปกติทุกอย่าง เดิมๆเลยนะครับ แต่พอเรามาลองวิ่งทดสอบดูแล้วนะครับ อาการที่ได้ยินเสียงนะครับ บูทคานอ่าเห็นไหมครับนะครับ แตกหมดนะครับพอตอนโช้คให้ตัวนะครับ โยกขึ้นลงนะครับพวกนี้ก็ทำงานหนัก ที่เห็นคือบูทคานหลังนะครับ ครับมีเสียงนะครับวิ่งนะครับ ตอนโช้คทำงานหรือทำงานกึกกักกึกกักกึกกัก บางทีก็มีอาการส่ายสะบัดเจอหลังเต่าเจอเนินนะครับ อ่ะครับไปดูอะไร วันนี้ก็มีลูกค้าเยอะหน่อยนะครับ มียกเกียร์ อ่านี่ฝาสูบนะครับ มาจาก ชลบุรี นะ อันนี้ก็ยกเกียร์หลังจากไปซ่อมเกียร์มาแล้วนะครับ ก็ยังไม่ดีขึ้น อันนี้ครับอะไหล่ของบูทคานหลัง โตโยต้าแท้นะครับ ลูกหนึ่งก็สี่ห้าร้อยห้าหกร้อยบาทก็ว่ากันไปนะครับ อยู่ที่ราคาส่วนลดใครได้มากได้น้อยนะครับ แต่ใส่ของแท้ครับราคาไม่แพงครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วนะครับ อาการนี้ก็จะหมดไปนะครับ ในเรื่องของเสียงการทำงานของบูทคานหลังครับ ครับ มีอะไรรับใช้เชิญนะครับ ทีมงานอู่ช่างกุ๊กครับผม ยินดีรับใช้ครับเพชรเกษมหกสามครับผม สวัสดีครับ